สวัสดีค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็กวันนี้มาทำเมนูหม้อปลาร้าปลานิลกันค่ะ ในหม้อนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตะไคร้กระชาย หอมแดงนะคะ แล้วก็พริก ใบมะกรูดแล้วก็ข่าค่ะ ปลานิลที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ ทีนี้เราก็จะมาชิมรสชาติกันนะคะ ว่าเขาเค็มหรือเปล่า เค็มไม่เค็มไม่รู้ รู้แต่ว่าตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมีต้นหอมนะคะ ก็หั่นใส่ด้วยเนาะ แต่ของป้าเล็กไม่มีนะคะ อือหือ โอ้ควันขึ้น ขอเพิ่มน้ำปลาร้าอีกนิดนึงนะคะ ทีนี้ใช้เจ้าประจำ เร่งไฟเลยค่ะ ให้เดือดแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ หม้อปลาร้าปลานิลทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยมากๆนะคะทุกคน ไม่ว่าจะกินกับข้าวสวย กินกับข้าวเหนียว หรือว่ากินกับขนมจีนนะคะ ก็อร่อยนะคะ หม้อปลาร้าปลานิลใครไม่กินปลาดุกนะคะ ก็นี่เลยค่ะปลานิลนะคะทำทดแทนได้เลยนะคะสำหรับหม้อปลาร้าปลานิลเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ลองทำรับประทานกันดูนะคะ หม้อปลาร้าปลานิลใครไม่กินปลาดุกก็ลองทำหม้อปลาร้าปลานิลดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ทุกไลค์แล้วก็ทุกแชร์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ